น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน
เหมือนเดิมค่ะก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการพักยก 24 @PY24 หรือ @PY24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ เล่นง่ายระบบออโต้เรื่องการเงินมั่นคงจริงใจ 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ จด ID ไลน์ติดกระเป๋าไว้นะคะ แอดมานะคะ พักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ ขอบคุณค่ะ ที่เด็ดศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะคะ วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 อัปเดตล่าสุดนะถ่ายทอดสดทางช่อง 7 ทางช่อง 5 HD เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 2 ทุ่มนะคะ คู่ที่ 1 สอนธนงรถเสือจ่าเจตเจอกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาสคู่นี้ชกพิกัด 107 ปอนด์และคู่ที่ 2 เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอกับไกรทองพิวผ้าใบ คู่นี้ชกพิกัด 123 ปอนด์นะและคู่ที่ 3 จอมโหด PJ Power เจอกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม TN มวยไทยคู่นี้ชกพิกัด 123 ปอนด์และคู่ 4 คู่เอกของรายการช่วงที่ 1 มหาสมุทรรองแปะสำนักชลบุรีนะคะเจอกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์คู่นี้ชกพิกัด 125 ปอนด์ค่ะ ต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆ และข้อมูลดีๆ จากเพจมวยไทย 24 และขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกๆ การติดตามนะคะ คู่ที่ 1 นะคะ สอนธนงรถสวยจ่าเจตวันนี้เจอกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาสคู่นี้ชกพิกัด 107 ปอนด์ค่ะ สำหรับคู่นี้ก็พูดไว้ใน Facebook ไปแล้วรอบนึงนะคะ ก็เลยมาย้อนทำใหม่นะคะแบบรวมกับคู่อื่นด้วยเลยนะคะ ก็มุมแดงนะสอนธนงรถเสือจ่าเจตนะเจอกับยอดเปรมชัยนะคะ คู่นี้ชกกันพิกัด 107 ปอนด์นะ มุมแดงนะเพิ่มเวทขึ้นมาชก 107 ปอนด์ส่วน มุมน้ำเงินนะก็ลดเวทมาชกนะคะ มุมแดงเป็นนักชกอายุ 15 ปีเจอกับมวยรุ่นพี่ 17 ปีนะ รุ่นพี่ ห่างกัน 2 ปีนะ การผ่านมวยรุ่นพี่น้อยกว่า 10 ครั้งนะ 60 ครั้งกับ 70 ครั้งนะ มุมแดงผ่านมวยมากว่า 70 ครั้ง เป็นมวยนครราชสีมา ส่วนสูงวัดได้ 160 เซนนะ เตี้ยสั้นกว่ากัน 8 เซน มุมน้ำเงินนะคะ สูง 168 เซนนะคะ ก็ เป็นมวยจาก ห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพนะ ส่วนแดงนะเป็นมวยซ้าย จังหวะฝีมือครบเครื่องนะ ยืนมวยสวยนะ ก็ เก๋าเกมนะคะ ก็เก๋าหรือเปล่าไม่รู้ฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะ แต่3ไฟต์หลังล่าสุดที่ขึ้นรายการมานะ ที่อยู่ในประวัตินะคะ ก็ชกช่อง7สีรวดเดียวเลยนะคะ3ไฟต์นะสอนธนงก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆไปในทิศทางที่ดีนะคะ ล่าสุดก็เอาชนะไปได้แบบ ราคา พลิกสวยมากๆนะคะ เพราะราคาตกเป็นรอง ก็น้ำหนักปล่อยๆของทั้งคู่นะ มุมแดงเล็กกว่านะ51ส่วนน้ำเงิน53นะคะ มุมแดงนะปกติชกอยู่105ไม่เกิน112ปอนด์วันนี้บีบขึ้นมาชกนะคะเพิ่มบีบตัวเองขึ้นมาชกนะ ส่วนน้ำเงินนะปกติชก114ไม่เกิน116ปอนด์นะ น้ำหนักไปปล่อย53นะ ใหญ่กว่านะคะก็ลดลงมาน่าจะเป็นน้ำหนักของมุมน้ำเงินได้เปรียบนะ วันนี้สอนทนงเจอ งานหนักเหมือนกันนะเพราะยอดเปรมชัยฟอร์มเขาชนะมารวดเลยนะ5-6ไฟชนะรวดเลยไร้พ่ายนะคะ ก็ เจ้ายอดสอนธนงรถเสือจ่าเจตสายผิวหรือสอนธนงรถเสือจ่าเจตสายผิวหรือทีเคยุทธนาก็เป็นคนทนเดียวกันนะซ้ายดินเผานะเป็นมวยซ้ายวันนี้เจอกับมวยขวานะคะมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องซ้ายแม่นซ้ายแรงนะคะ ก็ หลานชายพงสิงห์สิงห์ด่านเกวียนนะคะ ก็ยืนมวยสวย เหลี่ยมมวยดีนะคะ แต่วันนี้เสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะคะ ฟอร์มล่าสุดก็ชนะมานะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็ เป็นมวยขวาเข่าในเหนียวนุ่มหนึบฟอร์มโคตรสุดเลยนะคะ ก็ชนะมารวดชนะอดัมชนะเบอร์เก่งๆมาก็หลายคนนะ เดี๋ยวหนูทวนให้ฟังหลังๆนะคะ เป็นมวยขวามวยเข่าในเหนียวหนุบหนับมีวินาทีทองนะคะก็ ชื่อมวยยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าฟอร์มการชกนะคะ สดมากๆ ถ้าเปรียบกับชื่อมวยหนูมองว่าสอนธนงชื่อมวยน่าจะดูดีกว่า แต่ฟอร์มสดกว่านะคะไร้พ่ายเลยนะคะ6-7ไฟนี่ไร้พ่าย ก็มาดู3ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กันนะคะ เจ้าสอนธนงนะคะ3ไฟล่าสุดก็ชกช่อง7รวดนะ ก่อนมาชกช่อง7ก็ไปเสมอกับจีรวัฒน์นะ ก็เป็นไฟดราม่านะก็มาแก้มือกันที่ช่อง7ก็แพ้แบบเบียดๆนะแพ้จีรวัฒน์เบียดๆนะคะ เมื่อเดือน9 103 ปอนด์แล้วก็เดือน11มาชก104 ปอนด์นะมาพลาดนะถูกคิเลียน กดหล่นนะคะ ก็หมัดเดียวล่วงเลยนะคะวันนั้นยังไม่ได้ตั้งรับจับทางดีนะคะ ก็ของมันพลาดกันได้นะคะที่มวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือน11แล้วก็ล่าสุด105 ปอนด์นะมาชกเดือน1ปี68นะคะที่ช่องเจ็ดสีก็มาเอาชนะเจ้าเพชรเมืองทองสอพงษ์อมรที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีพลิกแพลงนะคะ ก่อนชกเรทเปิดเป็นรองเยอะเลยนะคะ ก็ปลายๆมากินกันที่เหลี่ยมมวยทรงมวยนะความเป็นมวยดีกว่านะส่วนน้ำเงินนะคะ4-5-6 ฟอร์มนี่นะคะชนะรวดเลยนะเอาแค่3ฟอร์มแล้วกันนะเคยชนะคะแนนอดัมสอเดชพันธ์ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรมาเมื่อเดือน11 107 ปอนด์แล้วก็เดือน12มาชก107 ปอนด์นะมาชนะคะแนนเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรและล่าสุดเดือน1ปี68นะ ก็มาเอาชนะน็อกยก2สิทธิ์รักปอไผ่แดงได้ที่ศึกท่อน้ำใจเกียรติเพชรนะ ก็4-5ไฟไหลพายก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะหนูก็ชอบไปที่น้องสอนธนงนะคะวันนี้เสียเปรียบแต่ชอบค่ะ มวยมีแพ้ชนะกันได้นะแต่แดงน่าดูเป็นรองเยอะเลยนะไฟนี้นะคะ คู่2นะคะเสมอสิงห์ ลูกเจ้าพ่อหลวงวังเจอกับไกรทองพิวผ้าใบคู่นี้ชกพิกัด123 ปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยที่ขึ้นชั้นมาก่อนแล้ว แล้วก็มวยที่กำลังสดกำลังจะขึ้นชั้นนะคะมาเจอกันนะคะมุมแดงนะเจ้าเสมอสิงห์นะ อายุ20 ปีเจอมวย อายุรุ่นเดียวกันนะ20 ปีส่วนสูงเตี้ยสั้นกว่ากันเท่ากันเลยนะ170 เซนนะคะ มุมแดงนะเสมอสิงห์เป็นมวยจากสุรินทร์นะส่วนไกรทองเป็นมวยจากสุราษฎร์ธานีนะคนหนึ่งขึ้นชั้นมาก่อนแล้วอีกคนหนึ่งกำลังตามมาเจอกันนะ ก็มีวินาทีทองทั้งคู่นะ แต่ลวกฝีมือความคมความ หนักแรงความเก่าน่าจะอยู่ที่เสมอสิงห์นะคะ แต่หัวจิตหัวใจหนูมองว่าอยู่น้ำเงินนะคะ การผ่านมวยมุมแดงนะ60 ครั้งนะส่วนน้ำเงิน 43 ครั้งกำลังขึ้นชั้นนะฟอร์มกำลังสดนะคะ ก็ซ้อมที่เกียรติเพชรนะเจ้าเสมอสิงห์ส่วนน้ำเงินซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะคะสไตล์การชกนะเสมอสิงห์เป็นมวยขวามวยฝีมือเจอกับมวยครบเครื่องนะคะกำลังสดนะคะถูกใจหนูนะไกรทองนะคะ น้ำหนักปล่อยๆทั้งคู่นะมุมแดงใหญ่กว่านะ60กิโลส่วนน้ำเงิน59กิโลนะคะเวทที่มุมแดงชกแล้วเก่ง121ไม่เกิน132ปอนด์วันนี้ชกในเวทเก่งนะส่วน น้ำเงินก็ชกในเวทเก่งเหมือนกันนะคะน้ำหนักปล่อยๆ59เวทเก่ง123ไม่เกิน130ปอนด์นะคะเจ้าไก่ทองพียูผ้าใบหรือไก่ทองสุราษฎร์ยิมนะคะก็ กำลังสดขึ้นชั้นมาเร็วมากถ้าไฟนี้ผ่านได้น่าจะ ได้ชกช่อง7บ่อยประจำแล้วขึ้นชั้นไปคู่2คู่3แล้วมั้งถ้าสมมติไฟนี้ผ่านนะคะสไตล์การชกนะของเจ้าแฟนฉันบอลมหาชัยหรือ เจ้าเสมอสิงห์นะคะ หนูก็กินไปด้วย <laughs> พูดไปด้วยก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงปั้มตีดีหมัดหนักแรงมีฮึดตลอดนะคะก็ ศอกเขาคมนะคะ ความคมน่าจะคมกว่าไก่ทองนะแต่ความอึดความทนอยู่ที่ไก่ทองนะคะแตกนี่ไม่มีหล่นไม่ร่วงนะนิ่งมากๆนะคะก็ไก่ทองก็เป็นมวยครบเครื่องนะมีวินาทีทองทั้งคู่มองว่าหัวใจน้ำเงินดีกว่า3ฟอร์มล่าสุดของ เสมอสิงห์นะคะก็คือชนะน็อกยก3เพชรชัยชนะเดชเดโชที่มวยไทยเจ็ดสีนะเมื่อเดือน9 123ปอนด์แล้วก็มาเดือน10นะคะ122ปอนด์มาแพ้คะแนนรักแสนสุขแบบเป็นเบียดพลิกแพงด้วยนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดเดือน12ชก124ปอนด์นะคะก็เกือบพลิกแพ้เหมือนกันนะคะมาเจ้าทองพยัคฆ์จะเอาลูกฟาวนะก็ไม่ได้ก็โดนนับไปนะก็ แพ้ไปนะทองพยัคฆ์นะคะน่าจะเจอกันใหม่ได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะก็ชนะคะแนนนะเสมอสิงห์ที่มวยไทยเจ็ดสีส่วนไก่ทองนะ3ไฟต์ล่าสุดของเขานะเคยแพ้เพชรชยุทธนุบานบุรีที่มวยไทยเจ็ดสีแพ้แบบได้ใจได้คู่รางวัลดุเดือดแห่งปีด้วยนะคะ122ปอนด์นะคะแล้วก็เดือน11 121ปอนด์นะมาชนะคะแนนพรนำโชคสภูมิพัฒน์ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะม้วนเดียวจบนะคะ และล่าสุดนะเดือน12ปี67 120ปอนด์มาชนะน็อกยก5ขจรไกลเพชรเกียรติเพชรที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะก็ฟอร์มกำลังสดนะชก4ไฟท์ที่ผ่านมานะชกช่อง7รวดเลยนะคะ ชนะ3ครั้งแล้วแพ้แค่ครั้งเดียวนะคะก็มองว่าถ้าไฟต์นี้ชนะเสมอสิงห์ได้น่าจะได้ขึ้นชั้นนะ คู่นี้หนูก็ชอบ จริงๆอ่ะหนูกลัวศอกของเจ้าเสมอสิงห์นะน่าจะเบอร์มวยมาก่อนนะหนูก็เลยชอบตามใจหนูนะหนูก็ชอบน้องไก่ทองนะคะจะเป็นฝ่ายชนะคู่นี้ออกได้ทั้งสองนะคะไม่แน่ใจนะเพราะว่าเสมอสิงห์เขาก็เก่งค่ะฟันธง คู่3รองคู่เอกนะคะจอมโหด JP Power เจอกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม PN มวยไทยนะคู่นี้ชกพิกัด123ปอนด์นะคะคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะคะ เพิ่งเจอนะคะ วันนี้ก็น่าจะมาแก้มือนะคะ ไฟต์นี้เจ้าจอมโหดนะเป็นฝ่ายชนะนะ ส่วนใหญ่หนูสังเกตนะ จอมโหดถ้าชกที่ศึกท่อน้ำไทยเขาจะไม่ค่อยแพ้นะ มาทวนประวัติอีกสักรอบนะ จอมโหด JP Power นะ วันนี้อยู่มุมแดงนะ เป็นนักชกอายุ 20 ปี ส่วนสูงนะวัดได้ 167 เซนติเมตร เป็นมวยจากปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะ การผ่านมวยกว่า 100 ครั้ง เป็นมวยขวามวยเดินนะ ก็ดุดันนะ สไตล์การชกบู๊ดุดันกล้าแลกกล้าสวนนะ ซ้อมที่วออรุชา น้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 119 ไม่เกิน 127 ปอนด์นะ ก็เจ้าจอมโหดวีเคเขาใหญ่หรือ จอมโหดออูดอุดร หรือสิทธิ์เจ๊การก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตีนหน้าซ้ายดีนะล็อกรัดปตีแทงยัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีหลากหลายนะ มวยเดินมวยเปิดนะ ส่วนใหญ่นะคะเขาไม่กลัวมวยเปิดเหมือนกันนะคะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะ ก็เคยชนะคะแนนสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรที่ศึกท่อน้ำไทยมาเมื่อเดือน 11 117.5 ปอนด์แล้วก็มาชก 119 ปอนด์เมื่อเดือน 12 มาชนะคะแนนเพชรพฤหัสนะคะที่ศึกช้างมวยไทย ล่าสุดเดือน 1 ปี 68 129 ปอนด์ก็มาชนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม TN มวยไทยฟอร์มกำลังสดนะสามไฟต์ไร้พ่ายนะ หลังจากที่พ่ายเจ้าธีรเดชแบบเบียดเบียดที่มวยไทยเจ็ดสีมานะคะวันนี้นะคะก็น่าจะมาแก้มือกันนะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม TN มวยไทยก็ไปชนะสวยงามที่ช่อง7มานะเจ้าตะวันฉายแพ้นะ ก็อายุ 20 ปีนะสูงเตี้ยสั้นกว่า1เซนนะมวยคู่นี้ 164 เซนนะเป็นมวยจากอุบลนะการผ่านมวยน้อยกว่านะ60 ครั้งเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัด ก็บู๊ต่อบู๊เจอกันนะคะน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 123 ไม่เกิน 130 ปอนด์ ก็เจ้ารุ่งเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลหรือสอก้องเกียรติก็คนเดียวกันกับนุ่มนิ่มมวยไทยยิมนะคะเป็นมวยขวากับขวาเจอกันนะเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาฮุกซ้ายนะแม่นยำปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดหนักศอกแรงเดินติดๆเก็บกันอาวุธดีนะเป็นมวยเปิดมวยเดินทั้งคู่นะ ส่วนใหญ่หนูสังเกตว่าเจ้าจอมโหดเขาจะไม่แพ้นะมวยเปิดเหมือนกันส่วนใหญ่ เขาจะแพ้มวยเข่าเจ้าธีรเดชนะ ถ้าชกช่อง7นะ แต่ศึกท่อน้ำไทยส่วนใหญ่หนูเห็นเขาชนะตลอดนะเขาก็ชนะไม่ได้โกงนะชนะดีนะสู้ดีนะสามฟอร์มล่าสุดของเขานะ เคย ชนะท็อปกันลูกเจ้าพ่อลงต้มวันนั้นเป็นมวยแทนนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีน่าจะดวงถูกกันกับช่อง7นะ แล้วก็มาชนะตอนฉายวีเคเขาใหญ่ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีเมื่อเดือน12 123 ปอนด์นะ แล้วก็มา 129 ปอนด์นะมาแพ้จอมโหด ที่ศึกท่อน้ำไทยเขายืดหยุ่นเก่งนะคะ วันที่เขาชนะท็อปกันนะ เป็นมวยแทนเขามา 134 ปอนด์เลยนะชกได้นะคะ คู่นี้นะจอมโหดไม่กลัวมวยทรงเปิดทรงบู๊เหมือนกันนะ ยิ่งเดินแลกกันยิ่งดีนะ เหมือนที่เขาแลกกับเจ้า อะไรนะคูโบต้าไอ้เจ้าอะไรน้องเนยอ่ะเพชรน้องเนยอ่ะเขายังแลกกันแล้วเขายังเอาชนะเพชรน้องเนยได้นะ วันนี้ก็ชนะจะชนะเหมือนเดิมค่ะ คู่เอกนะคะ คู่ที่ 4 ช่วงที่ 1 มหาสมุทรน้องแป๊ะสำนักบกชลบุรีเจอกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะคะ มาดูมุมแดงนะคะ มหาสมุทรน้องแป๊ะสำนักบกชลบุรีนะหรือมหาสมุทร SP กันศาสตร์แป๊ะเมืองบุรีคนเดียวกันนะคะเป็นนักชกอายุ 24 ปีนะก็แชมป์ปูนเสือนะ ตัวที่ 20 หรือ 21 นี่แหละ ส่วนสูงนะ วัดได้ 175 เซนนะคะ รูปร่างดีนะ เป็นมวยมาจาก บุรีรัมย์การผ่านมวยกว่า100 ครั้ง กระดูกแข็งโป๊กนะ เป็นมวยขวามวยเข่าครบเครื่องนะคะ ก็บทจะเก่งก็เก่งนะคะเขาน่าจะเก่งกับมวยเชิงที่เขาถูกใจนะคะ ก็วันนี้เจอกับมวยรูปร่างช่วงชกสูงยาวเหมือนกันนะ ฟอร์มกำลังสดส่วนเขากำลังแพ้รวดนะคะ วันนี้ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่านะ ก็เดายากนะ มันไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ บางทีเดาว่าเขาแพ้เขาอาจจะชนะก็ได้นะ ก็ซ้อมที่แป๊ะมีนบุรีน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ 60 กิโลนะคะ เวทที่ชกแล้วเก่ง 121 ไม่เกิน 132 ปอนด์นะ ก็เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องขวางและแทงแรงดีนะค้ำแทงแข้งซ้ายแรงกระดูกการผ่านมวยดีกว่า แล้วก็ทรงมวยสวยนะเหลี่ยมเชิงดีนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดของเขานะ เคยแพ้คะแนนเพชรกล้าอินไฟสไตล์ที่ศึกท่อน้ำไทยมา 123 ปอนด์นะ แล้วก็มาชก 123 ปอนด์อีกมาแพ้น็อกยก 3 อัธชัยปอประจันศรีกีฬาสปอร์ตที่ศึกท่อน้ำไทยล่าสุดนะคะ ก็มาแพ้คะแนนศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มแพ้เป็นปลายๆนะคะที่มวยไทยเกียรติเพชรนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดแพ้รวดนะบางทีสูสีมาเขาก็ให้แพ้นะลูกกระตือรือร้นไม่ค่อยมีแต่ว่าเวลาไปชกศึกเสี่ยโบ๊ทเขาเก่งนะ ก่อนเขามาแพ้3ไฟต์เขาชนะสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยโชว์แบบสวยงามเลยนะ วันนี้นะเจอปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะยาวๆนะมวยสูงยาวนะคะมุมน้ำเงินนะ อายุ 26 ปีเป็นพี่ 2 ปีนะ ส่วนมหาสมุทร 24 นะ สูงกว่ากัน 5 เซนนะ ปานเพชรสูง 180 นะคะเป็นมวยมาจากสุโขทัยวันนี้เจอกับบุรีรัมย์การผ่านมวย ในนี้เขียนว่า100 ครั้งนะ แต่ กระดูกการผ่านมวยน่าจะมหาสมุทรดีกว่านะ เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะคะ แต่ว่าเหลี่ยมเชิงของเจ้ามหาสมุทรนะ บทเขาจะฉายเป็นพระเอกเหมือนมวยเทวดาเลยนะ เดายากนะ ก็ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์นะ น้ำหนักไปปล่อยที่ 59 กิโลเวทที่ชกแล้วเก่ง 127 ไม่เกิน 130 ปอนด์ มวยถ้าพกหัวใจมาด้วยอะเหลี่ยมเชิงมันไม่สำคัญเท่าหัวใจนะ หนูคิดว่านะคะ แต่ไฟต์ล่าสุดที่ไปชกมวยวันนะเขาแพ้มาแต่ได้ใจหนูอยู่นะ อุ้ยเขาสู้ดีนะคะ สู้ดีทั้งคู่เลยแต่แพ้ไงแต่เขาทนปกติเขาต้องทิ้งตัวแล้ว ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเตะต่อยแรงค้ำแทงแรงดีฟอร์มกำลังสดนะคะเจ้าปานเพชรนะ ก็ไฟต์ล่าสุดไปชนะเพชรน้ำงามมาได้แบบโอ้โหมวยเทวดาหนูเลยนะปานเพชรนะ ก็มาเปลี่ยนใจตอนคืนวันเสาร์เลยนะแต่แรกเลือกไปเพชรน้ำงามนะ เปลี่ยนใจทันเลยกินเต็มเลยนะวันนั้นนะ3ไฟต์ล่าสุดเคยแพ้สิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะเมื่อเดือน 7นะ แล้วก็มาชนะคะแนนแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ที่มวยไทยเกียรติเพชรเมื่อเดือน 10 126 ปอนด์ล่าสุดชนะเพชรน้ำงาม ก็ได้นับยก 4 นะคะ เรทเปิดราคาเป็นรองนะโหมวยเทวดาโค้งสุดท้ายจริงๆนะคู่นี้นะ ก็ชอบไปที่ปานเพชรนะ แต่หนูทำไมรู้สึกทะแม่งทะแม่งเหมือนเจ้า เจ้ามหาสมุทรจะเก่งกับมวยเชิงนี้จัง ก็ชอบไปตามนี้นะคะ แต่ลึกๆนะ <laughs> หนูไม่กล้าฟันธงเดี๋ยวฟันธงไปมหาสมุทรเผื่อเขามาแพ้อีกนะคะเขาแพ้ไป3ไฟต์แล้วนะคะ <laughs> ก็ชอบไปที่ปานเพชรนะคะ ยาวๆค่ะจะเป็นฝ่ายชนะ ก็มองว่าฟอร์มสดกว่าฟันธง ทีเด็ดมวยชอบศึกท่อน้ำไทยก่อนชั่งนะคะ คู่ที่1นะคะก็ชอบไปที่สอนธนงนะ มวยชอบส่วนตัวมวยทำเงินหนูนะ ก็เสียเปรียบเรื่องน้ำหนักนะคะ เป็นเวทของมุมน้ำเงินแล้วก็ฟอร์มสดไร้พ่ายนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคู่นี้นะคะ ก็วัดดวงไปเลยค่ะ มันออกได้ทั้งสองนะ หนูมั่นใจในความเป็นมวยก่อน เป็นมวยกว่าทรงมวยดีกว่านะคะ ก็ชอบที่สอนธนงและคู่2ชอบไปที่ไก่ทองนะคะ น้องน่าจะได้ขึ้นชั้นไฟนี้แหละ และคู่3ชอบไปที่จอมโหดนะ จะชนะเหมือนเดิม ส่วนคู่4นะคะ จริงๆนะก็ชอบมหาสมุทรนะ แต่ไม่กล้าฟันธงกลัวน้องมาไม่เต็มร้อยอีกนะคะ ก็เลยชอบไปที่ปานเพชรค่ะฟันธง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คืนนี้หลับฝันดีนะคะ